เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
9:10 น.วิชัยโภชนกิจกลับเข้าพาณิชย์สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลังได้คืนตำแหน่งอธิบดีกรมการค้าภายใน 9:28 น.นายกรัฐมนตรีถึงทำเนียบรัฐบาลไร้วาระงานการประชุมทางการจับตาสบคแถลงสถานการณ์โควิด -19 9:39 น.องอาจจี้นายกรัฐมนตรีสั่งทุกหน่วยงานใช้งบ4แสนล้านบาทพยุงเศรษฐกิจให้คุ้มค่าหลังพบกรอบการใช้ไม่ถึงขั้นที่จะฟื้นฟูได้เท่าที่ควร 9:46 น.โฆษกเพื่อไทยตั้งคำถามนายกรัฐมนตรีคืนตำแหน่งวิชัยเคลียร์ปัญหากับพรรคร่วมจบแล้วหรือไม่พบความผิดจริงๆล่าสุด 9:55 น.นฤมลเผยรัฐบาลย้ำให้ความสำคัญการแก้ปัญหามลพิษอากาศภาคเหนืออย่างเร่งด่วนและยั่งยืนขอบคุณสภาลมหายใจเชียงใหม่เคลื่อนไหวเพื่ออากาศสะอาด
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup